Hello ทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็บาบี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องของเราอันดับหนึ่งเรื่องของการดึงแฟนเก่า twin flame soulmate แล้วก็ปัญหารักสามเศร้าเรื่องของความรักทุกอย่างเลยนะคะ <coughs> แล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ ก็ในเรื่องของการขโมยดวงอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่ดงใส่ดำอะไรต่างๆ บี้เคยเตือนทุกคนแล้วนะคะ ของเราไม่ต้องให้วันเดือนปีเกิดก็ได้ค่ะ ไม่มีขโมยดวงแน่นอนนะคะ ไม่มีทางที่จะขโมยดวงแน่นอนทุกคนแบบ หายห่วงได้เลยนะคะ แล้วก็ <clears throat> ตอนนี้โปรน้องแมวยังอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บาร์บี้ก็จะเอาน้องแมวไปรักษาอีกนะคะ คือยังต้องใช้เงินนะทุกคน ก็เลยจัดโปรนะคะ โปรน้องแมวคือโปรอะไร จัดโปรลดแลกแจกแถมก็คือลดราคาเยอะมากนะคะ เครื่องลงเครื่องรางก็คือแบบราคาดีเลยนะคะ ไม่ถึงพัน นี่นะคะ ก็น้ำหอมเข้าแล้วนะคะ เพิ่งเข้านะคะ ขายดีจัดของหมดไปพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เข้าหมดแล้วนะคะ ก็สีผึ้งนะคะ สีผึ้งน้ำหอม แล้วก็ แป้งนาหน้าทองนะคะ เกรดเครื่องสำอางหมดเลยนะคะ ไปปลุกเสกเลิศเลิศปังๆ ช่วยเรื่องของงานเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการงาน มีเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วก็ผูกจิตผูกรัก ดึงแฟนเก่ากลับมาแก้กรรมความรักตัดมือที่3นะคะ แล้วก็ รับแก้เกี่ยวกับเรื่องของดำอะไรต่างๆ แต่ว่า อันนี้เป็นเคสไปละกันนะคะ ของเราไม่มีเรื่องแบบใส่ดำใส่อะไรแน่นอนนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ทั้งลดทั้งแถมนะคะ ก็ มูลค่า 4,000 บวกบวกบวกนะคะ ส่วนผูกจิตผูกรักก็ลดเป็นหมื่นเลยนะคะ เพราะว่าหาเงินไปรักษาน้องแมวนะคะ ใครที่สนใจให้รีบเลยนะคะ แล้วก็มีผ่อนจ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวใกล้จะปิดรับแล้วแหละ เพราะว่าน้องแมวก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ โอเค มาดูกัน ขอพลังงานแรนดอมคลิปนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ แรนดอมคลิปนี้ สามถ้วย High Priestess นะคะ หกเหรียญนะคะ มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ แต่ประเด็นหลักเลยอ่ะ คือบี้มองว่าคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่ามีปัญหาอยู่ด้วยอ่ะ คือเขาน่าจะเป็น คู่ของคุณน่ะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เพียงแต่ว่า มันมีเรื่องรักสามเศร้านะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งคือ คุณกับเขาอาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะ ที่แบบ จะมารักกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณทั้งคู่นะคะ หรืออีกในนึงก็ High Priestess 2 ใบนะคะ ก็ <coughs> อาจจะเป็นที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ลับๆ คือมันยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะคะ อะไรหลายๆอย่างนะ ทีนี้บาร์บี้มองว่า ความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนแบบ มันยังมีการคบซ้อนอยู่อะนะคะ มันยังมีการคบซ้อนอยู่ มันยังมีความแบบ ไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนะ แล้วก็ มีแฟนก็เหมือนไม่มี มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอธิบายยากนะคะ ถามว่าคุณรักเขาไหม คุณก็รักเขาแหละ แต่ว่าบางทีมันก็เหนื่อยกับการที่แบบ คือ บีก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนค่อนข้างมีเซนส์ในความรู้สึกแบบอาจจะไม่ใช่หมอดูหรืออาจจะไม่ใช่แบบผู้วิเศษอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าลึกๆอะเราก็มีเซนส์อยู่นะคะ หมายถึงตัวคุณเองอะก็มีเซนส์อยู่ว่าใครที่เป็นเนื้อคู่คนไหนที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย แล้วก็มีความว่าคุณค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจเลยแหละว่าคนคนนี้คือใช่นะคะสำหรับคุณเลย นะคะ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเขาใช่แน่นอน เพียงแต่ว่า คือมั่นใจว่าใช่ แต่ก็ยัง มันเหมือนมันสลัดเรื่องของปัญหารักสามเศร้าไม่ได้ มันอาจจะเป็นที่กรรม ในความรักของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็บาร์บี้มองว่า ตัวคุณเอง เหมือนตอนนี้ก็ค่อนข้างหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ปล่อยวางในเรื่องของเนื้อคู่ของคุณมากขึ้น แล้วก็ ค่อนข้างที่จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยแบบ เราจริงๆเราไม่มีใครก็ได้นะ เราโสดเราก็มีความสุขดีอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนนะคะ คือเมื่อก่อนคุณอาจจะยังพอทนได้หรือแบบเขามีคนอื่นอะไรคุณอาจจะแบบ เคยยอมรับเงื่อนไขได้ แต่ณวันนี้ค่ะ คือบี้มองว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า มันพอเรารักตัวเองมากขึ้นน่ะ เราจะพยายามที่จะแบบว่า เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆเหมือนแต่ก่อนนะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะแบบยอมนู่นยอมนี่ง่ายใช่ไหม แต่พอเราแบบรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะคะ เราจะไม่ยอมอะไรง่ายๆอะไรประมาณนี้เก็ตปะ คือตอนนี้คุณอาจจะแบบไม่ยอมเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ สามเหรียญ คือประเด็นหลักเลยอะค่ะ คือทีนี้ แบ่งแยกออกเป็น2สถานะนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มาก่อน แล้วก็แฟนของคุณแบบเนื้อคู่ของคุณอะ จะต้องบอกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ไหมก็ ต้องยอมรับเลยว่าคลิปเนี้ยแบบขึ้น2รอบแล้วอะ ก็ยอมรับแหละว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ ใช่ เขาคือคู่ของเราแหละ เพียงแต่ว่า มันยังอาจจะไม่ถูกที่แต่มันยังไม่ถูกเวลาเท่านั้นแหละนะคะ แล้วก็ The Empress ก็ถ้าในกรณีที่ คุณมาทีหลังละกัน เอาในกรณีที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คือแบบเขาอาจจะมีเนื้อคู่อยู่ เขาอาจจะคบกับใครอยู่อะไรเงี้ย คือประเด็นหลักๆอ่ะ คุณอยากจะเดินออกมาจากเขาแหละนะคะ แต่ว่า เพียงแต่ คุณอยากจะเดินออกจากเขา เพราะว่าคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้น คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็รู้ว่าแบบ คุณไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า ถ้ามันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากไปต่อใช่ไหม เพียงแต่ว่า จะบอกว่าคนของคุณเขาก็ไม่ยอมอ่ะ พอเขาไม่ยอมเสร็จปุ๊บอ่ะ เขาก็จะชอบแบบทักมาอะไรเงี้ย แบบทุกครั้งที่คุณ move on อะไรเงี้ย คือเขาก็จะชอบแบบ มาปั่นป่วนหัวใจทักมาบ้าง มา ติดต่อมาอะไรเงี้ย คือ ต้องบอกตามตรงว่าคนคนนี้เหมือนค่อนข้างที่เขาค่อนข้างที่จะรู้จุดอ่อนของคุณ รู้ว่าคุณแบบ มีจุดอ่อนตรงนี้ คุณเป็นคนใจอ่อนแบบนี้ แล้วก็การที่เขาทักมา มันทำให้คุณแบบหวั่นไหวอะไรก็ตามแต่นะคะ มัน ทีนี้แบบ มันเลยทำให้คุณอะ move on จากเขาไม่ได้ คือต่อให้พยายามแค่ไหนแล้ว แล้วก็รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรต่างๆนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะสมบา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 นะคะ แต่ว่า คือทุกครั้งที่เขากลับมาเราก็ใจอ่อนนะคะ แบบ กับคนอื่นไม่เป็นนะ แต่กับคนนี้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบใจอ่อนมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีที่คุณมาก่อนละกันนะคะ คุณมาก่อนแล้วก็เหมือนเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะยึดถือความถูกต้องหรือว่าการที่แบบ คุณอาจจะไปเชื่อในเรื่องของความรักแบบ ปลอมๆ หรืออาจจะเป็นแบบสิ่งที่เขาบอกว่าเขารักคุณ แต่เขาอาจจะแบบ คนคนนี้เขาอาจจะพูดนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณมาก่อนแบบ เขาอาจจะพูดว่าเขารักคุณนะ แต่คุณอาจจะมีข้อบกพร่องอะไรบางอย่างเหมือนแทนที่เขาจะเป็นคนผิดใช่ไหม แต่ว่าพี่บอกว่าเขามีวิธีการพูดให้คุณกลายเป็นคนที่ผิดนะคะ ให้คุณกลายเป็นคนที่ผิด แล้วก็กลายเป็นว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณผิด แล้วคุณก็เลยต้องทนกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์กับมือที่3หรืออะไรก็ตามแต่ และเขาก็อาจจะบอกว่าสุดท้ายแล้วยังไงไม่ว่าเขาจะไปมีใครนะคะ เขาก็เลือกคุณอะไรเงี้ย คุณอาจจะยึดติดในเรื่องของทะเบียนสมรสหรือว่าความถูกต้องความยุติธรรมบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่ support กันก็เลยไม่เลือกที่จะหย่าหรือไม่เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ ก็ถือว่าโอเคสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกฉัน สุดท้ายฉันก็เป็นตัวจริงของเขาอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะไพ่ The Star นะคะ คือความหวังความคิดถึงความรัก ความปรารถนาดี ไพ่แปดดาบคือการลืมไม่ได้คือแบบ ถ้าจะให้คุณเลิกกับเขาก่อนคุณเลิกไม่ได้แล้วก็เหมือนคนของคุณเขาเจ้าชู้เขานอกใจก็จริงนะคะแต่สุดท้ายเหมือนเขาก็ไม่เลิกกับคุณนะมันก็เลยทำให้คุณตัดใจจากเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆปัจจัยนะคะก็เลยทำให้คุณแบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะทั้งๆที่มันเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าแต่มันก็ยังมีแบบเหตุผลมีข้ออ้างมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าคอยปลอบประโลมตัวเองอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์เองอาจารย์ก็เป็นอันดับหนึ่งเรื่องนี้นะคะก็แก้ไขกันมาเยอะมากๆแล้วเพียงแต่ว่า ก็อย่างที่บอกค่ะว่า รักสามเศร้าอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบปวดหัวแล้ว toxic อะเนาะก็เข้าใจทุกคนแหละนะคะแต่ทีเนี้ยประเด็นหลักของ point เนี้ยของคลิปเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าถ้าเอาตาม random clip reading อะนะคะคุณกับเขาเป็นคู่กันแต่คำถามว่าชีวิตจริงอะอันนี้มันคือแบบ การดูดวงโดยที่ไม่ได้แบบโดยส่วนตัวทีนี้คุณจะมั่นใจแบบ 100% ได้ยังไงว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณนะคะดังนั้นสิ่งที่แบบอยากจะแน่ใจชัวร์ๆจริงๆอาจารย์แนะนำให้มาดูแบบ พิมพ์เอ้ยไม่ใช่มาดูแบบส่วนตัวนะคะมาดูแบบส่วนตัวกับอาจารย์เลยแล้วก็อาจารย์สิ่งที่อาจารย์การันตีและสัญญาคืออาจารย์จะไม่เลี้ยงใครเท่านั้นแหละนะคะถ้าใช่ก็บอกว่าใช่แต่บางคนอาจจะแบบไม่กล้านะคะแบบยังยอมรับความจริงไม่ได้อะไรเงี้ยอาจารย์ก็เข้าใจได้นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่า ก็มาเถอะนะคะมาดูเถอะนะคะอ่ะ ทีนี้ ไม่ว่าคุณจะมาก่อนมาหลังนะคะบี้ขออนุญาตถามไพ่นะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะไม่ว่ามาก่อนมาหลังมาซ้ายมาขวา เจ็ดดาบ เอาจริงๆความเจ้าชู้มันก็เปลี่ยนได้ยากนะคะมันก็เปลี่ยนได้ยากคือไม่ว่าคุณจะอยู่มาก่อนมาหลังมาซ้ายมาขวาอะไรก็ตามแต่ คุณก็ยังต้องแบ่งความรักให้กับ อุ๊ย โหแมวโคตรซนเลย คุณยังต้องแบ่งความรักให้กับคนอื่นๆอีกอยู่ดีอะนะคะต่อให้แบบ คุณจะมาก่อนมาหลังมาซ้ายมาขวามาเอียง สุดท้ายคุณก็ต้อง แบ่ง สุดท้ายคุณก็ต้องแบ่งความรักให้กับ คุณก็ต้องแบ่งความรักให้กับคนอื่นๆอยู่ดีอะนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าคุณต้องแบ่งความรักให้กับคนอื่น คุณจะยอมไหม คุณจะโอเคไหมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนนะคะ บี้ก็มองว่าคุณก็ยังจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ ในกรณีที่คุณมาก่อนนะคะ คุณสามารถตัดมือที่3ได้นะคะ เราสามารถตัดให้ได้ แต่ในกรณีที่คุณมาทีหลังเราไม่สามารถตัดมือที่3ได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้ commitment สมมติว่าไม่ได้แบบมีเรื่องรักสามเศร้า แต่คุณอยากได้ commitment ไวๆนะคะ ก็แนะนำให้ลงคลาสผูกจิตหรือผูกรักนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ หลายคู่ก็สำเร็จแบบสมหวังแบบ หลังบ้านนี่คือแบบคุยกันแบบเมาท์มอยกันมันมากจริงแบบ ถามว่าสำเร็จกี่คนก็ประมาณ 90% นะคะ แต่อีก 10% ก็คือไม่ได้หมายความว่าไม่สำเร็จนะ แต่ว่ากำลังรอผลอยู่นะคะ เพราะว่าบางคนช้าเร็วมันก็ไม่เท่ากันนะคะ รออยู่นะคะ รอความคืบหน้าอยู่เนาะ ทีนี้นะคะก็ ถามว่าภายในพลังงานเร็วๆนี้นะคะ ก็ ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ ก็คนคนนี้ก็อาจจะยังเจ้าชู้อยู่นะคะ ความเจ้าชู้หรือพฤติกรรมที่เขาจะดีขึ้นกับเราอ่ะ ให้เราไปแก้กรรมนะคะ แก้กรรม คลาสแก้กรรมนะคะ นะ ก็จะช่วยได้ ทีนี้มันก็เป็นการตัดสินใจของเราค่ะ ว่าเราจะเอายังไง มันเหมือนแบบ ไฟมันร้อนอ่ะ เรารู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว แต่เราก็อยากเล่นกับไฟอะไรเงี้ย แต่บางคนอ่ะ มือที่สามบางคนอ่ะ เขาก็ไม่ได้แบบอยากเล่นกับไฟแต่แรกนะ แต่บางทีเขาอาจจะแบบ หลงเหลี่ยมหรือแบบตามไม่ทัน คนคนนั้น แล้วก็แบบรักไปแล้วอะไรเงี้ย ก็มีนะ บี้เจอหลายหลายเคสมากหลังบ้าน มาดูไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ แล้วเราควรทำยังไงต่อไป เราควรทำยังไงต่อไป ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ เราควรทำยังไงต่อ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ โอ้ย ชีวิต ชีวิตเนาะ ชีวิต High Priestess The Lover ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเอาตามเกณฑ์ดวงในนี้นะ คุณเป็นคู่กันน่ะ คือถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่นะคะ หรืออาจจะแบบ ตอนนี้มันยังไม่มีคนเดียวอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายอ่ะ ก็ยังต้องยืนยันอยู่ดีว่าคุณคือคู่กันนะคะ บางคนก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ป่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องเขาอะไรเงี้ย มีเยอะนะ 7ดาบ มันต้องแก้กรรมว่ะทุกคนนะไม่งั้นเขาไม่หายเจ้าชู้อ่ะ คือถ้าเอาตามพลังงานไพ่เหมือนเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ถามว่าคุณจะตัดใจหรือเลิกมาได้ไหมพี่ก็ยังมองไม่เห็นนะเพราะว่าคนนี้เป็นคู่ด้วยมันก็เลยยากนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าคุณอาจจะต้องแบบ ยอมรับในความสัมพันธ์นี้ก็คืออาจจะต้องแบบอดทนไปต่อก่อนณเวลานี้นะคะแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ลองแบบ มาปรึกษาดูแต่ว่า ยังไม่เห็นกันแบบ การดีขึ้นของเขาในเร็วๆนี้ละกันเพียงแต่ว่า สิ่งที่อยากจะแนะนำเหรอ ถ้าในเมื่อเขาไม่ดีขึ้นเราควรทำยังไงต่อ แต่คือมันเป็นคู่กันทีนี้แบบบางคนน่ะมันก็รอนานบางคนมันก็รอช้าแบบความเป็นคู่อะเนาะ The Sun ใครที่ต้องการที่จะแบบว่าอยากมีลูกนะคะอยากแบบ ผูกมัดเขาด้วยการมีลูกนะคะพี่บอกเลยว่า เป็นความคิดที่ไม่ฉลาดเลยนะคะอย่าเอาเด็กมาเป็นข้อผูกมัดนะคะ แต่ในอนาคตอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานแล้วมีลูกกับเขานะคือมันถึงขั้นนั้นเลยเอาเป็นว่าสุดท้ายคุณก็ต้องได้ลงเอยกันนะเพราะคนมันคู่กันแล้ว มันไม่แคล้วกันอ่ะแต่คุณอาจจะต้องแบบแก้กรรมความรักให้เขาหมดกับคู่กรรมของเขาเร็วๆแบบคู่กรรมคือมือที่3นะคะมือที่3ของเขาเร็วๆละกันนะคะประมาณนี้ มันไม่รู้จะแนะนำอะไรอ่ะคือแบบ เหมือนมันยังไม่ใช่เวลาคือพอมันถึงเวลามันเดี๋ยวมันจะเป็นคู่กันเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่ามันอาจจะแบบมีวิธีการช่วยแบบmanifest ก็ได้นะคะใช้น้ำหอมตัวนี้ manifest นะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีการ อธิษฐานอย่างเงี้ยบางคนงบน้อยนะก็ใช้อันนี้ดีกว่า ก็ได้แต่ถามว่า คือณตอนนี้มันก็ต้องแบบ มันก็ต้องทำใจอะเนอะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะประมาณนี้เนาะแต่สุดท้ายคุณก็คือคู่กันนะคะก็ยังไงคู่กันแล้วไม่แคล้วกันละกันอาจารย์เป็นกำลังใจให้ดังนั้นถ้าใครแบบอยากให้คลิปนี้แบบคุณสมหวังไวๆแล้วก็ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเพราะ เราก็ไม่รู้เนอะว่าเขาเป็นคู่เราจริงๆไหมดังนั้นก็ manifest ด้านล่างนะคะ ขอพิมพ์คำว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะสาธุ ถ้าอาจารย์กดไลค์ใครนะคะเอาแค่คนคอมเมนต์เท่านั้นนะคนที่ ไม่ได้คอมเมนต์ก็จะ ไม่อธิษฐานจิตให้นะจะขออธิษฐานจิตสำหรับคนที่คอมเมนต์นะคะ คู่กันแล้วไม่แขวกันก็ขอให้ได้กันลงเอยในที่สุดแล้วก็แบบพวกอุปสรรคอะไรต่างๆที่มันขัดขวางอยู่นะคะก็ขอให้หายไปละกันนะคะก็เดี๋ยวจะไปกดไลค์ให้สำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์เดี๋ยวไปกดไลค์ให้นะคะว่างๆคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้นะคะถ้าใครแบบ ได้คอมเมนต์ก็ถือว่าอาจารย์มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็ manifest ให้ละกันจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์นะคะสำหรับ ก็อาจจะช่วยได้บ้างละกันนะคะสำหรับคนที่แบบ มีความสัมพันธ์รักสามเศร้ามีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไม่สมหวังรู้ว่าเขาเป็นคู่กันแต่ยังไม่ได้กันสักทีนะคะก็ขอให้สมหวังดั่งใจสำหรับคนที่คอมเมนต์มานะคะเราไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายก็มีอะไรก็ทักไลน์มานะคะแอดไลน์บาบี้ชิสาได้เลยค่ะ